ต้นรางแดง ชื่ออื่น เครือเขาแกลบ เถาวัลย์เหล็ก กล้องแกบ สรรพคุณรางแดง ใช้แก้กษัย ล้างไต ช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต เจริญอาหาร ขับปัสสาวะ แก้เส้นเอ็นตึง แก้ปวดเมื่อย ปวดหลังปวดเอว และอาการอ่อนเพลีย
ใส่เข้าไปในน้ำครึ่งลิตร แล้วก็ใส่ลงไปน้ำที่มันเดือด ครึ่งลิตร ทิ้งไว้สัก5 นาที 5 นาทีแล้วเราก็ยกมาเท ใส่กาพร้อมดื่มได้เลย สวยงามมาก เป็นอันใช้ได้
เดี๋ยวก็โดน ได้
แค่ดอกก็ได้อันนี้
ไม่มันจะได้สิ เอาใหม่
เอาไป ครับ
ไม่ใช่ชายาแรงอย่างเดียวไม่ช่วย
มันจะจ้ามันจะครับนะ
เมื่อกี้เสียงใครดังชารางแดงอย่างเดียวมันก็จะกลับมาเป็นซ้ำอีกถ้า
อ่า
ซ้ำๆอย่าบอกว่าไม่ช่วยมันจะกลายเป็นว่าด้อยค่าชาไป
ถ้าชายางรางแดงอย่างเดียวเนี่ย
ไม่พอ
มันไม่พอมันจะกลับมาเป็นซ้ำเจ้าคุณย่าจ๋าชารางแดงมาแล้วจ้า
ไม่พอ Action
โอ้ย
เป็นอะไรไปหรือ
ไม่รู้เป็นอะไรเจ้าค่ะ มันตึงปวดร้าวไปหมดเลยตั้งแต่ต้นคอจนถึงแขนไปหมดเลยเจ้าค่ะ
อ๋อจะเป็นอะไรไปล่ะก็เล่นก้มหน้าเล่นแต่โทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยกลางคืนก็นอนน้อย ความดันมันก็ขึ้นนะสิย่า
น่าจะจริงนะเจ้าค่ะ ไม่เล่นแล้วก็ได้
แต่ต้องถามว่าจะเป็นทำยังไงดีอะคะ
ดีแล้วเจ้าค่ะ
ไม่ยากไม่ยาก ข้างบ้านเรา
ไม่ยากอะต้องอย่างนี้
จะ
ไม่ยาก
เอาใหม่
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วยมองกล้อง
เอาใหม่นะ
ไม่ยากไม่ยาก
ด้วย
พูดซิไม่ยากไม่ยากแล้วไงต่อ
ข้างบ้านเรามีต้นรางแดงอยู่
แค่นี้ใช่ไหม
ค่ะจบ
พี่หมูจิกกล้องหน่อยนะคะ
มองกล้องมองกล้องกล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
กล้องครูเจี๊ยบกล้องครูเจี๊ยบ
อ้าวเหรอเอา
กล้องอยู่นี่
กล้องครูเจี๊ยบกล้องครู
เดี๋ยว
กล้องอยู่นี่นะ
เจี๊ยบกล้องหลังกล้องหลังนี่ กล้องหลัง
สาม เริ่มต้นว่าทำยังไงดีล่ะคะนะคะ3 2 1
แล้วจะทำยังไงดีแล้วเจ้าคะ
ไม่ยากไม่ยากข้างบ้านเรามีต้นรางแดงอยู่
เรียบร้อย
จบตอนหนึ่งเย้
เสร็จแล้วจ้าชารางแดง วางก่อนนะ มาดื่มกันจ้ะ
รสชาติดีนะเจ้าคะ ทานแล้วก็รู้สึกว่า ผ่อนคลาย
จ้ะ หลังจากนี้ก็ต้อง ไม่ทำท่าซ้ำซากในเรื่องของการเล่นแต่มือถือนะแล้วก็พักผ่อนเพียงพอ
เจ้าค่ะ
เพราะลำพังแต่ชารางแดงอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะทำให้อาการกลับมาอีกก็ได้ถ้าเรายังใช้ชีวิตแบบปกติแล้วก็ถ้าอยากจะให้ร่างกายดีขึ้นก็มีท่าบริหารเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ
อืม ทำยังไงแล้วเจ้าคะอีฉันก็ไม่เคยเห็นเลย
ดูปู่นะ หายใจเข้า แล้วก็แหงนคอช้าๆหายใจออกก้มช้าๆนะ แล้วก็เหลียวซ้าย แล้วก็เหลียวขวา ช้าๆทำอย่างนี้สัก 3-4 ครั้ง
อืม
ก็จะดีแล้วจ้ะ
ไม่ยากเลยนะเจ้าคะยังไงก็ต้องขอบพระคุณเจ้าคุณปู่ด้วยล่ะเจ้าค่ะ
จ้า
ครับ
เยี่ยม
เนี่ย